มีอะไรจะอวดด้วยครับ ผมมี fan art ด้วยนะครับ ผมไม่อยากจะแบบ act art smart dog เท่าไหร่นะครับ เพราะผมมี fan art นะครับ ครับ
จำผมได้ไหมครับ ปังปอนที่ แปดสิบสี่ โรได้ทั้งน้องเต๋าได้ทั้งหอกอะครับ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบห้าเลยเหรอพี่ จะไม่ได้ครับ พี่จะพยายามลืมน้องให้ได้เลยนะครับ น้องปังปอนนะครับ พวกนายมีคนวาด fan art ให้ไหม ไม่มีละสิ ฉันน่ะมี <laughs> เอากล้องเหรอลูกจะเอากล้องเหรอ ขอบคุณโดเดทครับ
แปดสามเจ็ดศูนย์สองหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด ลองเอาเต๋าไปเช็คดูครับ
ได้เลยได้เลยครับ คุณจาวิทขอให้ดูตัวไหน น้องเอาเต่าไปเช็คดูครับ ไม่ต้อง donate ก็ได้ เสียปั้นยังไงล่ะคะ เต้นบีบอยปั้นครับ ถ้าเอาแบบไม่กวนส้นตีนก็ปั้น เอ ที เค อัตราหนึ่งสี่เก้า ฟื้นฟูคุณเยอะไปหน่อยอ่ะ โอ้โห เอาผมมายังไม่เต็มด้วย อะไรวะเนี่ย เต่าผมผ่านแล้ว เอาหาอะไรอีก หนูอย่าเดินผ่านได้ไหมลูก ถ้าเกิดว่าไม่คิดจะทำอะไร
ดูไรเดนให้หน่อยครับ รู้สึกมันไม่ค่อยแรง แปดศูนย์เก้าหนึ่งสี่หกสองหกศูนย์
ครับผม เลเดนเลเดนเลเดนแบบ อ่ะอ่ะไฟในซีเรียสชับติ้งอ่ะชิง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  ชิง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 
ผมอยากปั่นเดย่าแบบบีบอยได้ต้องทำไงครับ
อะไรนะปุ๊บบอกว่าผมอยากปั้นเดย่าแบบบีบอยต้องทำไงครับ คุณมาถูกช่องแล้ว ก่อนอื่นคุณจะต้องเปย์ tama ประมาณ เอ่อ แพ็คใหญ่หนึ่งแพ็คนะครับ ให้ tama สุ่มไม่ได้เดย่านะครับ แล้วคุณจะได้เห็นเดย่าเต้นบีบอยที่แท้จริงครับ เล่นสายตีครับไฟนาซีเรียสชับดิ้งกันชิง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  มาดูกันว่าว่าหลังกูกับเก้าอี้กูอันไหนมันจะพังก่อนกัน ลบไปสิบสอง สี่ห้าลบสิบสองเหลือเท่าไหร่
แปดสามศูนย์ห้าหนึ่งสามสี่สองห้า
สามสิบ
ดูเฟกหน่อยครับ
ได้เลยครับ สามสิบ สามสิบสอง สองไปลบไปเหลือสามสิบสี่มูลค่าเรเดนโอเคแล้วนะฮะ เอาเทปพันสายเดี่ยวก็ใช้ได้แล้วครับ มึงจบ มึงจบช่างไหนมา เอาเทปพันสายเดี่ยวก็ใช้ได้แล้วครับ มึงเรียนจบที่ไหนมา มึงเรียนจบที่ไหนมา ตุกฟาดด้วยหมวก คุณโอริโอไปแล้วนะครับกูเปิดไฟอาร์ปุ๊บคุณโอริโอไปแล้ว นะสงสัยเขินตัวบิด ตัวสลายไปเลยนะคุณเจพีอนิเมะบอกว่าดูแฟกให้หน่อยครับ ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดปิดอีก จริงๆคนนี้ผมไม่ควรดูให้นะเพราะเขาจะเขาอัดวิดีโออยู่ กูรู้เลยคอนเทนต์นะฮะดูให้นะเพราะเขาจะเขาอัดวิดีโออยู่ รู้เลย
ไม่รู้ได้ไงวะ
โอ้ โหมันรู้มัน
เฮ้ย
มันรู้ไอ้เหี้ย
รู้อ่ะ นี่มันรู้
แต่ดูให้หน่อยก็ได้อะ เขาบอกว่าเขาเติมไปเยอะนะครับ หกสองหนึ่งเจ็ดสี่ กวนสตีเนี่ย คุณคิดสภาพอากาศแบบตึ้งตึ้งสองรอบอะ มอนแม่งยืนขำ <laughs> เฮ้ยมึงเห็นนั่นไหม <laughs> ไอ้กาทำเหี้ยอะไรอะลูก ผมชี้หน้าคุณคุณรู้อยู่แล้วคุณมีความผิดอะไรนะครับสองร้อย มีสมุดเป็นล้านมึงอัพเมจิกไกด์มาเล่น ก็ไม่ผิดแต่ มาม่าเลยดีครับขอบคุณคุณ
แปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่สี่ดูแฟกที่ครับ
ซีทีแมนนะครับ ได้เลยครับ มึงจะเอาอะไรเนี่ยคอนเทนต์น่ะยาเอสี่ สี่ เอ็ม อ่ะแบบ ตอนแรกยาเอคุณมีกล้ามเนี่ยตอนนี้กล้ามคุณฟีบไปแล้ว ถ้าวนเตียเล่นได้อันนี้อัตราคีแรงคีก็สวยแต่ เอ ที เค พันสามชำนาญท่ามันมีสองสองเก้า กินข้าวเถอะครับสี่ร้อยสามหก ในที่สุดเราก็ ในที่สุดเราก็ คุณรู้ไหมคำคมเมื่อสิบสามปีก่อนเขาพูดว่ายังไงไปเล่นกับพ่อมึงนะว้าวอัตราขี้โคตรแรงเลยมึงตีเป็นไฟ ข้ามีพลังกระบี่กระบอง จุดแข็งของข้าคือ ตีติดไฟจุดอ่อนของข้าคืออาร์ติแฟกต์สีน้ำแข็ง ว้าวทำไมมันไม่ติดน้ำแข็งเลยแบบนี้ฉันก็ไม่ได้อัตราขี้เพิ่มสิ อันนั้น ให้คิดไว้ว่าซับประมาณเจ็ดห้าหนึ่งสองหก แม่มึง แปลงร่าง อ้า ต่อไปน้องแคทแมนนะครับ ซี ที หนึ่งเก้าสอง ถ้าพี่อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับอะไร สี่แปดหนึ่งหกสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ว้าว ว้าว รถคันหนึ่งรถคันหนึ่งสวยจวง โชคชะตาของฉันน่ะมันไม่มีทางสิ้นสุดย่า ไอ้พวกเกลือ ครับเล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้เล่นได้ stat แม่งโอเคด้วยไง คำตามของคำตอบก็คือเล่นได้ครับ ประเด็นคือใครถามผมถาม แล้วผมไม่ได้ถามคุณแล้วใครถามกูถามไง อยู่เหลือสิบห้า เหลือสามสิบ
แปดสามเก้าเจ็ดสามห้าเจ็ดหกสองแฟกตึงๆครับทีมบน เอฟ สอง พี
ได้เลยครับโซละ คุณโซล่าบอกว่าแฟกบนตึงๆครับทีมบน เอฟ ทู พี สาย เอฟ ทู พี
ดูทั้งหมดได้ไหมเพิ่มสิบบาท
ไอ กูกำลังจะบิดได้สี่ตัวแล้วกูก็หนีแล้ว โดเนทมาเพิ่มสิบบาททำไมโซล่า แกไม่มีสิทธิ์ ได้ครับ สี่แปดสองเจ็ดเจ็ดอัตราคีน้อยครับชำนาญชำนาญถ้าเท่าไหร่แปดสี่น้อยครับโคม่าไปเอาไปเต็มด้วยนะครับ F ตุเป F ตุเป F ตุเปไม่มีดาวหนึ่งมีโฮ ไอโซล่า ฉันจะไม่ยอมให้นายหลุดออกไปในโลกภาย ฉัน จะไม่ยอมให้หลุดนายหลุดออกไปในโลกภายนอกคอร์ด เกียร์สี่ อะไร มึง เอฟ ทู พี อะไรมึงเล่นอะไร มันเล่นได้แต่มึงเล่นอะไร ไปสี่ชิเมะสิว่ามึงฟาร์มชิเมะไปด้วยเพื่ออะไรหิวข้าวกินข้าวครับโอ้ยพี่ไม่ได้เป็นอะไร ไอ้เชี่ยนี่หน้าเข้าเกียร์สี่ต่อยชิบหาย
โซฟี่นายจะทำอะไรคนบริสุทธิ์ไม่ได้นะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนบริสุทธิ์มันเกิดเยียวยา เอส ฉันก็ทนไม่ไหวแล้ว แก ไม่มีสิทธิ์ มาเล่น คูเตาสีเอ็มเบลม ขอบคุณโดเนทของน้องฮิปปี้ครับ
แปดสองเก้าหกสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าชิกะนอยมาแวว
ชิคกันหน่อย กูจะชิคกันด้วยตายตรงนี้แหละ ไม่นะไม่จริง ใช่แล้วนายใช้ชิคกันดูได้มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครใช้มันได้มันมันมันมาได้ห้าพันปีแล้วนะลองดูไหมล่ะ <laughs> ชิคกันดู มามี่เยหลานมาอยู่ในดีนะครับแล้วคุณต้องไปแย่งเปิดกับเออคนที่ชูมือแบบเซเว่นไนท์แบบเป็นอัศวินทั้งหกยืนรอมึงอยู่แบบสวัสดีกูชีชีแล้วกูเป็นพ่อมึง สวัสดีครับผมดีลุกและผมเป็นพ่อคุณสวัสดีกูจีน ไม่มีคุยอะไรหรอกกูจะทำงาน สวัสดีฉันไทนาริและฉันเป็นพ่อนาย มานี่สิเจ้าโง่ เจ้าเฝ้าสาม
แปดสามเก้าสองหกสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดฝากดูอายากะไอดีเพื่อนครับ
ครับ เกียร์สอง แส่ยางยืด สามหนึ่งสี่สี่เหรอ ร้อยแปด วิเทสเล่นได้ คุณไม่ได้ ขาละแล้วซึ่งทางโลกและธรรม มาดีกว่าเหล่าลิงทั้งหลายอุลังอุตัง สู่ดีลุกสี่พืช จีบวูดเมมโมรี
เอ้ย เอ้ย
กูกูอยากจะซ้ำเติมเขาว่าเกลือมาเหรอครับขอโทษนะครับเกลือมาเหรอครับสิบเผื่อเอาน้องออกมายืนตีทีมบลูมอะไรเงี้ยนะครับแบบ อย่าขออย่างเดียวเลยชีวิตนี้อย่าให้แม่เห็นคลิปที่ผม react
刀は技を支え、
คนอื่นเห็นได้คนอื่นทักเฮ้ยตั้มมึงแม่ง react เหี้ยอะไรวะสัตว์คำนี้วะเหี้ยห้าวะตีไหล อย่าขอคนเดียวที่อย่าเห็นคลิปผมแม่นะครับกูจะบล็อกเอาช่องนี้บล็อกแม่กูด้วย สามสี่สองเจ็ด ผ่านแล้ว ฮะแน่มุมกล้องต่ำไม่เห็นนะดีไม่เห็นนะดี แคปไม่ทัน ไอ้เหี้ยอย่างกับนอนเหลืองๆในนู่นน่ะ เจ็ดสิบสองร้อยสิบวู้ วู้ กูสิ้นหวังมาก กูสิ้นสูญสิ้นศรัทธาในตัวคนดูสูญสิ้นศรัทธาในมนุษย์โลก ในเด็กไทย โดยสายชาตี ชาตีที่หน้ามึงอะ หลับ น็อกดิ รออะไรอะไปแล้วว่าผมดูไปแล้ว ห้าเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบผ่าน แม่งผ่านสองร้อยเจ็ดสิบผ่านผ่านแล้ว ไม่ดูแล้ว <laughs> ไม่ เห็นใจกันหน่อย มึง เห็นใจกันหน่อย เล่นไปเหอะไรเดนซีสองอ่ะ ผมเล่นให้